เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าและมูลนิธิเพื่อสถาบันพระปกเกล้า โดยท่านมหรรณพ เดชวิทักษ์นายกกิตติมศักดิ์และประธานฝ่ายกิจกรรมสาธารณประโยชน์สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า และดร.ธิติมา หล่อพิพัฒน์ นายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า และกรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันพระปกเกล้า พร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาเพื่อทำพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เครื่อง เอ อี ดี ให้แก่โรงพยาบาลค่ายกฤษณ์สีวรา มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษณ์สีวรา และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี และมอบเครื่องกรองน้ำ จำนวน สอง เครื่อง เครื่องทำน้ำเย็นจำนวน สาม เครื่อง เพื่อใช้ให้บริการแก่ประชาชนผู้มารับบริการ และกำลังพลในโรงพยาบาลค่าย เป็นยอดรวมมูลค่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ครั้งนี้พลตรีอรรถชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พันเอกบัลลังก์สนีวงศ์ณอยุธยาเสนาธิการทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พร้อมด้วยกำลังพลโรงพยาบาลค่ายกฤษณ์สีวราร่วมให้การต้อนรับ